ตอนที่สาม ของโปรแกรม พิมพ์ใบเสร็จรับเงินนะครับตอนที่สามการสร้างทะเบียนรายชื่อนักเรียน จากตอนที่หนึ่งตอนที่สองได้สร้างทะเบียนบางส่วนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับรอพร้อมในสำหรับในการใช้งานแล้ว นะ สำหรับในตอนนี้เราก็จะมาสร้างรายชื่อ ของนักเรียน นะฮะลงไปในตัวโปรแกรมเพื่อให้พร้อมกับการใช้งานนะครับ จากหน้าต่างของตัวโปรแกรมเมื่อเปิดโปรแกรมมาแล้วจะมีปุ่มทะเบียนรายชื่อนักเรียน ให้เราคลิกที่ปุ่มทะเบียนรายชื่อนักเรียนตัวโปรแกรมก็จะเปิดหน้าต่างของรายชื่อนักเรียนตามรายชื่อชั้นถ้าชั้นตรงนี้ไม่มีแสดงว่าเรายังไม่ได้สร้างรายชื่อชั้นนั่นเองนะครับนั้นเราก็จะต้องไปสร้างรายชื่อชั้นตรงนี้ก่อน นะครับ เราก็เลือกชั้นที่ต้องการ นะเลือกชั้นที่ต้องการว่าเราต้องการสร้างชั้นไหน สมมติว่าชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะห้องห้องอะไรนะเราก็ระบุห้องหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น ครับ จากนั้นให้เราคลิกที่ปุ่มเพิ่ม ด้านล่างนะครับคลิกที่ปุ่มเพิ่ม ตัวโปรแกรมก็จะเปิดหน้าต่างสำหรับ ในการเพิ่มรายชื่อนักเรียนเข้าไป ในการเพิ่มรายชื่อนักเรียนนั้นสามารถเพิ่มได้สองช่องทาง ช่องทางแรกก็คือพิมพ์ใส่ลงไปเช่นเราพิมพ์ใส่เลขที่หนึ่ง นะเลขประจำตัวนักเรียน เลขที่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะเลขประชาชนสิบสามหลัก อย่างนี้เป็นต้นนะคำนำหน้าชื่อ นะจะใช้ตัวย่อหรือตัวเต็ม ก็แล้วแต่เรานะฮะ ถ้าเป็นเด็กอย่างเงี้ยนะเด็กชายนะ หรือจะดอชอก็แล้วแต่เรานะครับ ตัวต่อไป ก็จะเป็นชื่อนะชื่อสมมติว่าชื่อสมชาย นามสกุล สมมตินามสกุลแบบนี้นะครับจากนั้นก็คลิกที่ปุ่มบันทึก ก็จะได้รายชื่อเข้าไป ก็จะได้รายชื่อเข้าไปสมมติพิมพ์ผิดก็ double click นะครับทำไม เลือกตรงคอลัมน์ไหนก็ได้ในบรรทัดที่เราพิมพ์ผิดนะฮะเราก็ double click เข้าไปตัวโปรแกรมก็จะเปิดหน้าต่างเอาข้อมูลมาให้เราแก้ไข นะครับเราก็สามารถแก้ไขรายชื่อเสร็จแล้วก็บันทึก นะครับจะยกเลิก ทีนี้อีกช่องทางหนึ่งในการเพิ่ม นะครับ แท็บด้านบนจะมีแท็บผู้ใช้บันทึกเองก็คือพิมพ์รายชื่อใส่เข้าไป นะครับ ส่วนอีกแท็บหนึ่งก็คืออ่านข้อมูลจาก Excel อันนี้หมายความว่า ในตัว Excel ในตัวโปรแกรม Excel เราจะต้องมีรายชื่อของ ของเอ่อนักเรียนอยู่แล้วนะครับโดยในตัว Excel นั้น นะฮะ จะต้องเปิดผ่านตัวโปรแกรมเท่านั้นห้ามไปเปิดผ่าน เเปิดข้างนอกแล้วมาให้ตัวโปรแกรมมันอ่านอย่างนี้ไม่ได้นะครับเราจะต้องเปิดผ่านโปรแกรมวิธีการเปิดก็คือเรามาคลิกที่ปุ่มปุ่มนี้นะฮะเปิดนะคลิกที่ปุ่มเปิดตัวโปรแกรมก็จะให้ไปหาว่า Excel ที่ ที่มีอยู่นั้นที่เรามีอยู่นั้นอยู่ที่ไหน นะครับ เมื่อเราคลิกที่ตัว Excel แล้วตัวโปรแกรมก็จะสั่งให้ Excel นั้น มาทำงานนะครับ สั่งให้ตัวโปรแกรม Excel เปิดแฟ้มข้อมูล Excel ขึ้นมานะถ้าเราเปิดเองข้างนอกลิงก์ระหว่างตัวโปรแกรมกับตัวโปรแกรม Excel มันจะไม่เชื่อมต่อกันแต่ถ้าเราเปิดผ่านตัวโปรแกรมโดยใช้ปุ่มนี้ในการเปิดนะในการเปิดแฟ้ม Excel นะ ลิงก์ระหว่างตัวโปรแกรมกับตัวโปรแกรม Excel ก็จะเชื่อมโยงกันเพราะฉะนั้นเราสามารถอ่านได้ นะครับถ้าหากว่ารายชื่อนั้นมันมีหลายชีตเราก็มาเลือกชีตที่ต้องการจะอ่านเข้า นะครับเราก็มาเลือกชีตตรงนี้ซึ่งตัวโปรแกรมจะไปอ่านในตัว Excel เองว่ามีกี่ชีตนะครับแล้วก็ค่อยมาเลือกตรงนี้นะครับคนแรกถึงถึงบรรทัดที่เท่าไหร่คนสุดท้ายถึงบรรทัดที่เท่าไหร่ นะครับเราสามารถมาระบุนะโดยดูที่ตัว Excel ได้นะ จากนั้นก็ระบุคอลัมน์ของเลขที่นะคอลัมน์ของ เลขประจำตัวนักเรียน คอลัมน์ของเลขประชาชน นะครับ คอลัมน์ของคำนำหน้าคอลัมน์ของชื่อคอลัมน์ของนามสกุล นะครับเราสามารถมาระบุ คอลัมน์เหล่านี้ได้จากนั้นก็เริ่มนำเข้าตัวโปรแกรมก็จะทำการอ่านนะอ่านแนะนำให้อ่านทีละห้อง นะครับแนะนำให้อ่านทีละห้อง นะแต่ถ้าในตัว Excel ระบุห้องไว้แล้วเราก็สามารถอ่านยาวได้เลยนะโดยที่ ระหว่างคนแรกกับคนสุดท้ายจะต้องไม่มีข้อความที่เป็น header คั่น นะระวังนะ คนแรกกับคน ระหว่าง รายชื่อ ใน Excel นั้นจะต้องไม่มีจะต้องไม่มี header ของคอลัมน์คั่นเพราะฉะนั้นรายชื่อแต่ละรายชื่อจะเรียงต่อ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 กันไปในแต่ละบรรทัดนั่นเองนะครับเมื่ออ่านเสร็จเรียบร้อยตัวโปรแกรมก็จะเอาข้อมูล นะครับเอาข้อมูลกลับมามาใส่ให้ตามห้องตามชั้นที่เราเราระบุนะฮะตามห้องตามชั้นที่เราระบุนะครับ ตรงนี้ นะฮะ เราก็สามารถที่จะ เพิ่มข้อมูลได้สองรูปแบบนะครับ ผู้ใช้กำหนดเองก็นั่งพิมพ์ไปนะกรอกทีละคนทีละคนรายละเอียดตรงนี้หรือจะอ่านจาก Excel นะก็ได้เช่นกัน Excel ไม่จำกัดรุ่นของ Excel นะครับ ขึ้นอยู่กับในเครื่องว่ามีโปรแกรม Excel เวอร์ชันไหน นะมี Excel เวอร์ชันไหนก็สามารถที่จะอ่านเข้ามาได้แต่ให้ระวัง Excel ที่มากับ Windows เอ่อ Windows สิบ เนื่องจากว่าตัว Excel ที่มาจาก Windows กับ Windows สิบ นั้นมันจะให้ทดลองให้เราทดลองใช้ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณ สาม เดือน นะฮะจากนั้นจะต้อง activate ตัว ตัว Excel กับ Microsoft นะครับซึ่งเราสามารถ activate ได้ฟรี หนึ่ง ปี และหลังจากนี้จะต้อง activate โดยการซื้อ ซื้อตัวโปรแกรม Excel นะครับเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้จะต้องระวังนิดนึงในเรื่องของตัวโปรแกรม Microsoft Excel ที่มากับ Windows สิบ นะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ถอนแล้วเราก็หาตัว Windows อื่นตัว Excel เวอร์ชันอื่นนะเอามาลงก็ได้นะครับหรือจะลงทะเบียนกับเขาเลยก็ได้เช่นกันนะอันนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของของผู้ใช้ว่าจะใช้ในรูปแบบไหนนะครับจะจะลงทะเบียน นะซื้อเป็นชุด ชุดที่มีลิขสิทธิ์ ถูกต้อง นะจากตัวโปรแกรม Excel มาใช้งานก็ได้เช่นกันนะครับตรงนี้ ในการอ่านจาก Excel นะครับ อ่ะสมมุติผมเพิ่มอีกสักคนหนึ่ง สมมติผมเชื่อเพิ่ม ไว้สักสองคนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่ถ้าเกิดว่าเราจะไปเพิ่มในห้องอื่นในชั้นนี้เราก็มาเปลี่ยนห้องเป็นห้องสองอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้ามีรายชื่ออยู่ผมก็จะแสดงให้รายชื่อให้นะครับ หรือเราจะกลับไปห้องหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่ม รายละเอียดข้อมูลเหล่านี้ได้นะครับ เมื่อเราสร้างรายชื่อ เหล่านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วตัวโปรแกรมก็พร้อมที่จะพิมพ์ใบเสร็จรับเงินออกไปได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าในการทำงาน นะในการทำงานในครั้งต่อๆไป นะปรากฏว่าเด็กมันย้ายห้องนะสมมุติว่าเด็กสักคนหนึ่งย้ายห้องเราก็มาคลิกเด็กคนที่ย้ายห้องแล้วก็คลิกเลือกเสร็จแล้วก็มาคลิกที่ปุ่มย้ายห้อง อย่างนี้จะย้ายเข้าไปอยู่ห้องไหนสมมุติว่าย้ายไปอยู่ห้องสองนะแล้วก็คลิกที่ห้องสอง นะครับตัวโปรแกรมก็จะย้ายเด็กคนนี้ไปไว้ในห้องสองข้อมูลอื่นๆที่ ที่มีการออกใบเสร็จสำหรับเด็กคนนั้นแล้วนะก็จะถูกตามไปด้วยนะสมมติว่าไปดูที่ห้องสองเนี่ยครับเด็กมาแล้วนะครับ ย้ายกลับไปห้องหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะย้ายกลับไปห้องหนึ่งได้ นะครับ นะก็จะไปแล้วไปที่ห้องหนึ่ง นะครับ ตรวจการย้ายห้องอันนี้ก็ตรวจสอบใช้สำหรับในการตรวจสอบ นะครับ ว่าเปรียบเทียบกับ Excel นะครับ ว่าเด็กที่ย้ายจะไป นะฮะ ใน Excel นั้น นะระบุว่าเด็กคนนี้ไปอยู่ในห้องไหนแล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็ทำการตรวจสอบโดยใช้เลขประชาชนนะโดยใช้เลขประชาชนในการตรวจสอบระหว่าง Excel กับตัวโปรแกรมนะครับ และในตัว Excel นั้นก็จะต้อง อ มีการระบุห้องไว้ด้วยนะครับ อันนี้ เลื่อนชั้นเลื่อนชั้น เมื่อเราดำเนินการไปสักประมาณ หนึ่งปีหนึ่งหนึ่งหนึ่งปีการศึกษา แน่นอนเด็กชั้นม หนึ่ง ย่อมเลื่อนไปอยู่ชั้นม สอง นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะสั่งให้มีการเลื่อนชั้นได้ นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปไม่ต้องไปย้าย อะไรเอาข้อมูลเข้าใหม่อะไรประมาณนี้นะครับเราก็สามารถคลิกสั่งที่เลื่อนชั้นได้นะฮะ จะทดลองให้ดูนะครับ เมื่อเราคลิกที่เลื่อนชั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนการสั่งงานตรงนี้นะเราจะต้องระบุนะเราจะต้องระบุว่าชั้นสุดท้ายคือชั้นที่เท่าไหร่ นะครับเพราะข้อมูลของชั้นสุดท้ายจะถูกลบลบทิ้งนะจะถูกเข้าไป เข้าไปใน ในส่วนของการลบ จะเคลียร์ออกไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นก่อนการดำเนินการสั่งการเลื่อนการเลื่อนชั้นตรงนี้นะครับเราควรสำรองข้อมูลไว้ก่อนนะครับเผื่อว่ามีการข้อผิดพลาดใดๆก็ตามแต่เราจะได้เอาข้อมูลนั้นกลับมานะครับ เมื่อเราสั่งเลื่อนย้ายเลื่อนชั้นนะครับสั่งเลื่อนชั้นตัวโปรแกรมจะเอาข้อมูลของเด็กชั้นม หนึ่ง ขึ้นมาอยู่ในชั้นม สอง และเอาเด็กชั้นม สอง ขึ้นมาอยู่ชั้นม สาม นะเพราะฉะนั้นตัวโปรแกรมก็จะทำการลบข้อมูลของชั้นม สาม ออกไปให้หมดซะก่อนนะเพื่อรองรับเด็กชั้นม สอง นั่นเอง ทีนี้ถ้าเกิดในกรณีของบางโรงเรียนนะมัธยมใหญ่ๆนะครับอาจจะมีถึงม หก นะม หนึ่ง ม สอง ม สาม ม สี่ ม ห้า ม หก ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เด็กที่อยู่ชั้นม สาม แน่นอนว่าเป็นชั้นสุดท้ายของมัธยมศึกษาตอนต้น นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกไว้ที่ม สาม และ ก็ไปติ๊กเครื่องหมายถูกณชั้น มัธยมศึกษาปีที่หกด้วยเช่นกัน นะครับ เพราะ พอเวลาทำการสั่งเลื่อนชั้นมันจะเอาม หนึ่ง มาไว้ม สอง ม สอง ขึ้นไปไว้ม สาม ม สี่ ไปไว้ม ห้า ม ห้า ไปไว้ม หก เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องลบในชั้นสุดท้ายของแต่ละช่วงชั้นในแต่ละระดับนั่นเองลบข้อมูลออก นะครับเพื่อรอรอรับข้อมูลของการเลื่อนชั้นขึ้นมา ทีนี้พอเด็กม หนึ่ง ก็จะไม่ไม่มีเด็กแล้วถูกเลื่อนไปที่ม สอง เสร็จเรียบร้อยเราก็อาจสามารถที่จะเอาเด็กใหม่ที่เรารับที่เรารับมาใหม่เอาเข้ามาได้นะครับอันนี้คือการเลื่อนชั้นนะครับยกเลิกไป ปรับปรุงเลขที่ก็คือ นะในกรณีที่ อาจจะมีอาจจะมีเด็กที่ย้ายนะที่ลาออกไปนะเพราะฉะนั้นเลขที่มันจะไม่ running นะเช่นเป็นเลขที่หนึ่ง สอง ห้า หก แปดอะไรประมาณนี้นะเราปรับปรุง คลิกที่ปุ่มปรับปรุง นะทั้งหมดทุกชั้นก็คือทุกชั้นเลยทั้งหมดข้อมูลทั้งหมดนะครับเราก็เลือก หรือปรับปรุงเอาเฉพาะห้องนี้ห้องเดียว นะแล้วก็ติ๊ก นะถ้าปรับปรุงเอาเฉพาะห้องนี้ห้องเดียวเราก็เลือกติ๊ก แล้วก็ตกลง ตัวโปรแกรมก็จะทำการ running เลขที่ให้ใหม่ ของเด็กแต่ละคน นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเลขที่มันจะไม่กระโดดละ เลขที่มันจะทำการปรับปรุงให้นะครับปรับปรุงให้จะไม่กระโดดนะนะครับอันนี้คือปุ่มที่ใช้สำหรับในการปรับปรุง เลขเรียงเลขที่ใหม่ให้ให้กับเรานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงในส่วนนี้เราก็สามารถที่จะเพิ่ม นะเพิ่มรายชื่อ นะการเพิ่มรายชื่อก็จะมีได้สองวิธีนะเพิ่ม เพิ่มโดยการคีย์เข้าไปเองกับเพิ่มโดยการ อ่านข้อมูลมาจาก Excel นั่นเองนะครับ ถ้าในกรณีที่เราต้องการค้นหาว่าเด็กคนนี้อยู่ห้องไหนนะเราก็สามารถคลิกที่ปุ่มค้นหาได้นะค้นหา นะก็จะให้ค้นหาตามอะไรตามชื่อตามเลขบัตรประชาชนหรือตามเลขประจำตัวนักเรียน นะครับเราก็สามารถเลือกระบุตรงนี้ได้นะครับ ถ้าตามชื่อนะถ้าตามชื่อ โปรแกรมก็จะเรียงจากชื่อน้อยไปหาชื่อมากนั่นเองทุกชั้นทุกห้องจะถูก เรียงระบุไป ไว้ในนี้นะครับ เราสามารถใส่ข้อความลงไปได้เช่น สม หญิงอย่างนี้มันก็จะกระโดดเข้าไปหานะคนที่ชื่อก่อนก็จะถูกตัดออกไป นะครับก็จะทำให้ง่ายและสะดวก นะครับในการในการค้นหาเมื่อเจอแล้วเราก็คลิกเลือก แล้วก็มาคลิกที่ปุ่มเลือกด้านล่างตัวโปรแกรมก็จะกระโดดไปหา เด็กคนนั้นว่าอยู่ห้องไหน นะชั้นอะไรนะก็จะกระโดดเข้าไป นะครับ เพราะฉะนั้นการสร้างทะเบียนรายชื่อนักเรียนก็จะมีอยู่เพียงแค่นี้ นะครับก็อยู่สองวิธี เท่านั้นเองนะครับ การเลื่อนชั้นจะเลื่อนชั้นเมื่อจบ สิ้นปีการศึกษาแล้วเราถึงจะมาสั่งการเลื่อนชั้นตรงนี้นะอันนี้ต้องระมัดระวัง นะเด็กย้ายห้องนะแล้วก็คลิกที่ย้ายห้อง นะตรวจการย้ายห้องอันนี้ตรวจกับ Excel เพราะ Excel เราอาจจะ มีการเลื่อนพอเวลาเปลี่ยนชั้นแล้วเด็กอาจจะมีการเลื่อน ย้ายชั้นย้ายห้องอะไรประมาณนี้ย้ายห้องพอเลื่อนชั้นแล้วมีการย้ายห้องกันเยอะหลายคนอยู่ใน Excel เราขี้เกียจมาทำทีละคนเราก็ ตรวจสอบกับ Excel เลยสั่งให้โปรแกรมมันตรวจสอบ Excel เลยก็ได้เช่นกันนะอันนี้ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะใช้วิธีไหนนะครับ สำหรับขั้นสำหรับตอนที่สามว่าในเรื่องของ การสร้างทะเบียนรายชื่อนักเรียนก็ มีมีอยู่รายละเอียดอยู่เพียงแค่นี้ นะครับ